สวัสดีค่ะ เราจะมาบันทึกยอดยกมาของสินค้าคงเหลือต้นงวดนะคะ เข้ามาที่โปรแกรมเลยค่ะ จะได้หน้าจออย่างนี้นะคะ เราจะเลือกที่ระบบบริหารสินค้าคงคลังค่ะ แล้วหลังจากนั้นไปที่ Workflow ด้านบน คลิกเลือกค่ะ จะได้หน้าจออย่างนี้นะคะ เราจะเลือกที่ Set Balance Data คลิกค่ะ มันจะขึ้นสาขา 0000 สำนักงานใหญ่ แล้วก็เล่มเอกสาร 0001 ใบปรับยอด กดโอเคค่ะ จะเห็นว่าว่างเปล่านะคะ ยังไม่มีการบันทึกอะไร เราจะกด F3 หรือคลิกที่เพิ่มตรงนี้ก็ได้ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ตรงเลขที่และเลขที่อ้างอิง เราจะให้ระบบรันให้อัตโนมัติ ส่วนวันที่เราจะใส่วันที่ 31 เดือน 12 ปี 53 ค่ะ เป็นการบันทึกยอดยกมานะคะณวันต้นงวด Application Message จะขึ้นว่าวันที่เอกสารเป็นวันก่อนวันเริ่มต้นระบบ รูปแบบการโพสต์จะต้องเป็น M คือจะไม่มีการบันทึกบัญชี กดโอเคค่ะ มาดูที่รายการแรกเลยนะคะ PF เนี่ย ถ้าเราอยากรู้คืออะไรเนี่ย เราใส่จุดกด Enter เราใส่จุดเนี่ยค่ะ แล้วมันจะขึ้นว่า P คือสินค้า F คือชุดสินค้า ในที่นี้คือสินค้านะคะ เราก็พิมพ์ P ค่ะ แล้วมาที่ T นะคะ เราใส่จุด มันจะมีชนิดสินค้าที่ต้องการให้เลือกเยอะเลย ในที่นี้คือสินค้าสำเร็จรูปค่ะ มาที่ชื่อสินค้านะคะ เราสามารถใส่จุดแล้วกด Enter เพื่อเลือกชนิดของสินค้าค่ะ ในที่นี้เราจะเลือกรายการแรกคือสีกันสนิมค่ะ กดเลือกจำนวนของยอดยกมานะคะจำนวน 10 ถังค่ะ พิมพ์ไปที่จำนวนเพิ่มนะคะ พิมพ์ 10 กด Enter ค่ะ มูลค่าราคาทุนหน่วยนับเป็นถังนะคะ 1,100 คูณ 10 ก็จะเป็น 11,000 ค่ะ ไปที่รายการที่ 2 ค่ะ ใส่ตัว P ค่ะ ส่วน T ก็คือใส่ 1 มาที่ชื่อสินค้านะคะ ใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือก E-02 นะคะ สีทารองพื้นปูน กดเลือกค่ะ ยอดยกมานะคะ ในที่นี้คือ 15 ถัง พิมพ์ 15 ค่ะ แล้วกด Enter มาที่รายการที่ 3 นะคะ ตรง PF เนี่ยใส่ T ตรง T ก็ใส่ 1 ค่ะ ช่อง T ใส่ 1 มาที่รหัส หรือมาที่ชื่อสินค้าก็ได้ค่ะ กดจุดแล้วกด Enter เลือกอันที่ 3 สีน้ำพลาสติก E-03 กดเลือก สีน้ำพลาสติกเนี่ยมียอดยกมาทั้งหมด 18 ถังค่ะ กด Enter ค่ะ เสร็จแล้วมารายการที่ 4 นะคะ PF ช่อง PF เราใส่ P ช่อง T เนี่ยเราใส่พิม 1 ค่ะ ไปที่ชื่อสินค้านะคะ ใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือกรายการสุดท้ายสีน้ำมัน E-04 นะคะ กดเลือกค่ะ หรือกด Enter ก็ได้นะคะ จำนวนเพิ่มเนี่ยมีทั้งหมด 20 ถังค่ะ กด Enter ยอดยกมาของสินค้าคงเหลือต้นงวดก็บันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องว่าบันทึกจำนวนถูกไหมค่ะ เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วกด F10 หรือกดบันทึกที่แถบด้านไอคอนด้านบนค่ะ รอสักครู่ค่ะ ระบบจะถามว่าพิมพ์ไหมนะคะ เราจะยังไม่พิมพ์นะคะ กดออกค่ะ เสร็จแล้วค่ะ